สวัสดีครับ นี่คือผักหวานป่าที่ชำกับทรายนะครับทรายเฉยๆนะไม่มีอะไรนะทรายกับน้ำมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะลองดึงออกมา ดึงออกมา บางต้นมันก็ สมบูรณ์นะบางต้นก็ไม่สมบูรณ์ค่อยๆดึงนะครับดึงแบบนี้ดึงแบบนี้ดึงแบบนี้ นี่ ออกมาพอปลูกนะครับ จับตรง โคนของรากนะอย่าให้หักนะอันนี้หักแต่ก็ใช้ได้ จะให้ดีคือไม่ต้องหัก มันแน่นมากเลย พื้นที่มีน้อย จะให้ดีก็พื้นที่ต้องใหญ่กว่านี้นะอันนี้ผมทำเป็น ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่มันแน่นมาก สองอันเลย แบบนี้นะ ตรงนี้ ให้หัวมันหลุดก็ไม่เป็นไรนะใช้ได้ ยังใช้ได้ แน่นเอียดเลย นี่ประมาณ 20 วันนะครับ เพราะไม่มีเวลาที่จะไปชำมันก็ 20 วันจริงๆเอาลงดินเลยก็ได้นะ แต่วันนี้จะไปลง ที่สวนที่ลำไยที่ลำพูนนะตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่ เยอะแยะเลย แบบนี้นะ ผักหวานป่าอยู่ในเมือง วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ